จ้า เดี๋ยวส้มจะมาให้ดูเนื้อครีมเนื้อโลชั่นนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง นี่จ้ะ เนื้อโลชั่นก็จะแบบสีชมพู
ชิโรอิ กลูต้าเบอร์รี่พลัสวิตซีไวท์บอดี้ครีม ครีมบำรุงผิวสูตรเข้มข้น ปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ลดรอยแตกลายได้ดี เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ลดรอยแตกลาย สารสกัดอัดแน่นเต็มกระปุก ผิวสวยตั้งแต่กระปุกแรกเลยจ้า บอกลาขาลาย โชว์ผิวเนียนใส ผิวฉ่ำชุ่มชื้นสุขภาพดีจ้า ยืนหนึ่งเรื่องผิวขาว ต้องชิโรอิเท่านั้นจ้า เร่งผิวขาว ลดเลือนรอยแตกลาย ช่วยให้ผิวเรียบเนียน ขาลายน้ำเหลืองเสียต้องใช้ชิโรอิ ผิวมีออร่า กระจ่างใสอย่างสม่ำเสมอ จุดด่างดำ จางลง มีเลขที่ ออ ยอจดแจ้ง
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องส้มบิวตี้ Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มจะพามารีวิวกลูต้าชิโรอินะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้ดังมากๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆ ใช้ดีมากจ้ะ มันจะช่วยแบบให้ผิวขาวอมชมพู ลดรอยแตกลาย ดังใน TikTok และดังมากๆ ซึ่งแบบว่าสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะ ดีมากๆนะจ๊ะ ส้มจะให้ดูเนื้อครีมนะจ๊ะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีแบบชมพูอ่องต่อง <laughs> ชมพูแบบหวานๆละมุน กลิ่นก็หอมมากจ้ะเพื่อนๆพี่ๆ กลิ่นหอมสุดๆเลยจ้า ถังใหญ่ด้วยนะจ๊ะ กระปุกใหญ่เลยด้วยนะจ๊ะ แบบคือเรียกเป็นถังเลยนะจ๊ะ เพราะมันใหญ่มาก ที่อื่นขายกันน่าจะสองร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ แต่ส้มก็ขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ที่ไหนขายราคากันยังไงก็ลองหาซื้อกันดูได้จ้า หาซื้อใกล้บ้านดูได้จ้ะ ใช้ดีมากๆ หอมด้วย หอมสุดๆเลยจ้า จ้า เดี๋ยวส้มจะมาให้ดูเนื้อครีมเนื้อโลชั่นนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง นี่จ้ะ เนื้อโลชั่นก็จะแบบสีชมพู อย่างนี้เลยนะจ๊ะ ทาไปมันก็จะซึมเข้าผิวได้เร็วมากๆนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆ ทาได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะจ๊ะ หรือก่อนเราจะออกแดดก็ทาได้นะจ๊ะ มันจะช่วยแบบบำรุงผิว ป้องกันผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะจ๊ะ เนี่ย อุ๊ย ซึมเข้าผิวได้แบบ ได้เร็วได้เนียนมากนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆ ใช้ต่อเนื่องผิวก็จะขาวอมชมพูเลยจ้า ใช้ดีสุดๆไปเลยจ้ะเพื่อนๆพี่ๆ หอมด้วย กลิ่นหอมมากๆ ส้มชอบที่แบบคือกลิ่นหอมและแบบช่วยให้ผิวขาวอมชมพูนะจ๊ะ ใครๆก็อยากมีผิวที่ขาวอมชมพูที่แบบเนียนละเอียดนะจ๊ะ ลองหาซื้อมาใช้ดูได้จ้ะเพื่อนๆพี่ๆ ใช้ดีสุดๆเลยจ้า มีเลขที่อย.จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะ ใช้ได้ปลอดภัยจ้า ไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะว่าจะมีแบบสารอันตรายมีสารประหลอดหรือเปล่า ไม่มีจ้ะ ใช้ดีมากๆ เป็นแบบจากประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆ คือถ้าใครแพ้ก็หยุดใช้ได้ แต่ตัวนี้คือไม่ส่วนมากไม่ค่อยมีใครแพ้เพราะใช้ดีเห็นผล สารสกัดก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะ สุดยอดเลย หาลองซื้อมาใช้กันดูได้จ้า กลูต้าเบอรี่ พลัสวิตซีนะจ๊ะ ชิโรอิ ใช้ดีสุดๆไปเลยจ้า ใช้ได้ทั้งอากาศร้อน อากาศหนาวก็ใช้ได้ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะ เพื่อนๆพี่ๆ คือทาไปปุ๊บซึมเข้าผิวเร็วมากๆ ไม่เหนียวเหมือนโลชั่นทั่วไปนะจ๊ะ ตัวนี้แบบซึมเข้าผิวเร็วแบบสุดยอดเลยจ้ะ ใช้ดีสุดๆเลย หาลองซื้อมาใช้ดูกันได้นะจ๊ะ จ้า สำหรับวันนี้ ส้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ส้มจะมารีวิวสินค้าตัวไหนอีก ค่อยมาพบกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ